นี่ถ้าเกิดพี่นะไม่ได้เป็นแบบว่าดารานะพี่ก็อยากทำนะ OnlyFans อะ
จริงเหรอพี่
เออพี่ชอบดูเดี๋ยวลองพี่โรคจิต
เฮ้ยอย่างที่เขาเรียกเรียนลองเดียร์ลองสองไมค์
อ่า
เดียร์ลองสองไมค์พี่รู้ไหม
อ่าพี่รู้
พี่รู้ใช่ไหม
พี่รู้พี่ยอมรับพี่รู้เดี๋ยวลอง
เออแล้วคนก็แบบเฮ้ยทำแบบกับผู้ชายสองคนเลยเราบอกเฮ้ยไม่ใช่
พี่รู้ มันเป็นไมเป็นไมโครโฟนไม่เหรอไมปลอมเออไมปลอม
เป็นไมค์ปลอมไมค์ปลอมอันนึงอันนึงของจริงอันนึงของปลอม
อ่าไมปลอมคอนเทนต์อ่าคนอยากทำเนี่ยคือน้องหรือคือแฟน
เออ หนูหนูเนี่ยอยากทำหนูว่าอยากทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดมาสักครั้งหนึ่งอยากลองเป็นดาวโป๊อยากลองเป็นดาวโป๊
อ๋อรู้อยากทำเอง บอก บอก สวัสดีครับพี่ซีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Share ปลาวาฬนะครับรายการ Share ปลาวาฬเนี่ยโอ้โหเทปนี้ อี พี นี้นะครับหนุ่มๆเนี่ยต้องรอคอยนะครับเพราะว่าแขกรับเชิญเนี่ยบินมาจากอังกฤษเพื่อมาออกรายการของผมแล้วก็น่าจะเป็นรายการแรกด้วยในรอบปีนะครับที่เขามาออก
พร้อมพลังเพื่อรวม ตั้งรูปนี้เป็นรูปโปรไฟล์
ไอ้ไอ้ขึ้นมันว่าอะไรนะอะไรนะเด็กดื้ออะไรนะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
เดี๋ยวจะโดนป้อง
โดนโป้ง
นะ
ได้ค่ะ
แต่จริงๆน้องร้องเพลงเพราะนะพี่ดูใน
ใช่
story น้องอะร้องเพราะเลยอะร้องเพราะเลยอะ
แค่รูปเดียวจริงๆที่แม้ว่าเธอจะหันมามองและเลี้ยว หนูไม่ถ่อมตัวนะหนูหนูว่าก็หนู
มั่นใจไหมว่าร้องเพราะ
มั่นใจค่ะ
เต็มสิบเพราะอะไร
เกินสิบ เกินสิบแข่งได้
แล้วทำไมไม่ทำเพลงอ่ะก็เมื่อก่อนน้องเป็น The Voice ป่ะ
Thailand Got Talent ค่ะ
เออแล้วก็ทะเลน
ประกวด Thailand Got Talent มาโอ้แปดแปดปีแล้วนะ
มาพร้อมพลังเพื่อรวมพลังที่ไม่มีหด
แปดปีแล้วแต่ว่าทำเพลงมาบ้างแต่เหมือนหนูยังหาตัวเองไม่เจอมั้งมันก็เลยแบบเพลงยังไม่ดังเท่าไหร่
หาตัวเองไม่เจอคืออะไรน้องเดียลอง
เหมือนหนูติดร้องดิสนีย์เกินไปอะพี่จนเราไม่รู้ว่าเอกลักษณ์ของเราจริงๆแม่งคืออะไร
ร้องเพลงเจ้าหญิงให้ฟังหน่อยได้ไหม
เอ้ยเอาจริงเหรอ
อ่าชอบ
พี่อยากฟังเพลงอะไรพี่ชอบตัวการ์ตูนอะไร
พี่เป็นคนที่ดูดิสนีย์เกือบทุกเรื่อง
เฮ้ย
ไอ้พวกแอเรียลก็ได้มูหลานก่อนมูหลานมูหลาน
โอ้ได้ <coughs> โหพี่ลอง
เอาเอาเวอร์เวอร์ชันไทยหรือว่าเวอร์ชัน
ไทยแล้วกันค่ะ
อังกฤษอ่ะมาจัดมาจัดมา
ใคร กันที่มองจ้องมา
อ่า
สบสายตา ไม่คุ้นเคย
โอ้
เหตุใดมองดูไม่รู้เลยว่าคือ ตัวเรา
แอเรียลแอเรียล แอเรียล
อืมหากเธอลองมองของพวกนี้สิ่งที่ดีๆมีทุกอย่างเลยจริงๆประมาณนี้ค่ะ
เออ โดเรมอน
อุ้ยพี่ มันก็ตะกี้
เฮ้ย
ได้ได้
เสียงแบบน้องไปพากได้เลยนะ
แบบนักพากย์การ์ตูนอย่างนี้หรอ
เออน้องไปร้องได้เลยนะนี่พี่ไม่ได้อวยนะ
หนูไม่เคยพากย์ไม่มีใครจ้างหนู
น้องไปร้องได้เลยร้องเหมือนในนี่เลยอ่ะเหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะตอนนั้นน้องเรียนที่ที่ไหนอะตอนประกวดไอ้ Thailand Got Talent อะ
เรียน พระแม่มารีสาธรค่ะ
อ๋อพระแม่มารีสาธรแสดงว่าอย่างนี้ก็เป็นเด็กที่ชอบร้องเพลง
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าหนูอ่ะเป็นคนเรียนไม่เก่งเลยหนูไม่เก่งในเรื่องอะไรเลยพี่
เรียนได้เกรดเท่าไหร่เรียนได้เกรดเท่าไหร่บอกไม่เก่ง พี่อยากรู้อ่ะ
พี่ก็สองจุดห้า
เฮ้ยใช้ได้แล้ว
จริงเหรอ
ใช้ได้
ไม่คือหนูอะหนูหนูชอบคิดว่าตัวเองอะโง่คือไม่เก่งในเรื่องอะไรเลยแต่ถ้าแบบแบบวาดรูปร้องเพลงศิลปะอะไรอย่างเงี้ยหนูจะค่อนข้างทำได้ดี
อืม แสดงว่าชอบอะไรที่มันแบบว่าเป็น art art ป่ะ
ใช่ค่ะอะไรที่ใช้สมองหนูไม่ชอบ
ใช่ไหมแต่ขอบคุณน้องมากอันนี้พี่โม้กับคนดูไปว่าน้องเนี่ยยอมซื้อตั๋วเครื่องบินบินไปจากอังกฤษเพื่อมาออกรายการให้พี่
บินมาจากลอนดอนเพื่อพี่นิกกี้เลยค่ะบอกเลย
โอ้โห น่ารักมาก
<laughs> ยินดีค่ะ
เข้าเนื้อนะเนี่ยปกติมาออกรายการเนี่ยมันต้องได้กำไรนะนี่น้องเข้าเนื้อนะเสียค่าตั๋วเครื่องบินเยอะกว่ามาออก
ค่าตั๋วแพงมากแพงค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงคนกำลังกลับมาเที่ยวด้วยคราวนี้ค่าตั๋วก็เลยพุ่งปี๊ดเลย
แพงไหม เออ โอ้โหแต่ว่านี่คือมาแค่แป๊บเดียว
แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว
กี่วันจ้ามาอยู่เมืองไทยครั้งนี้
จนถึงแปดมกราค่ะ
แปดมกรา
ใช่เพราะว่าอยากมาฉลองที่ไทยมากกว่าเพราะว่าตอนนี้ถ้าหนูอยู่ที่ลอนดอนมันก็เหงาเงาอ่ะมันก็มีเพื่อนแหละ
อยู่ใครน้องน้องอยู่ใครที่ลอนดอน
เอาจริงๆตอนนี้หนูอยู่คนเดียว
โอ้โห
ใช่ไปเรียนแล้วก็ไปหาเพื่อนใหม่ที่นั่นเลยคืออยู่อยู่คนเดียวเลยก็มีเพื่อนต่างชาติบ้าง
อ่า แพงไหมน้องไปเรียนอังกฤษอ่ะ
โอ้จ่ายไปเยอะอยู่เหมือนกันเพราะหนู
เป็นล้านป่ะ
ถึงค่ะเป็นล้านค่ะรวมค่าที่อยู่รวมหอรวมอะไรด้วย
แต่เหมือนมีคนบอกพี่ว่าบ้านน้องรวยอยู่แล้วป่ะ
เปล่าบ้านแฟนหนูรวยเปล่าบ้านแฟนหนูรวย <laughs> หนูไม่รวย
อ๋อแต่แต่บ้านแฟนรวยเหรอ
บ้านแฟนรวยค่ะแต่หนูไม่รวยใช่ค่ะ
เหรอ รวยเลยเหรอ
แฟนรวย
จริงเหรอ
แฟนรวย
<laughs> รวยเลยเหรอ
ใช่ค่ะแต่แต่หนูก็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 มีมีก็มีบ้างมีของหนูบ้างเพราะหนูก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างงี้ก็พอมีบ้าง
เขา เออ อ่า แต่ว่าที่น้องย้ายไปอยู่เมืองนอกมันเพราะอะไร
เอาจริงๆอาจจะเพราะว่างานที่กวางทำด้วย OnlyFans ทำในไทยไม่ได้ยอมรับว่ามันต้องยอมรับว่าสิ่งที่กวางเคยทำเมื่อต้นปีที่ผ่านมามันผิดกฎหมายจริงๆมันยังไม่ถูกต้อง
อ่า อ่า เอาแล้วแล้วตอนนี้ถูกกฎหมายอย่างน้อง
ตอนนี้ก็ยัง
ในเมืองไทยนะ
ไม่พี่ยังไม่ถูกค่ะ
เอาแต่เห็นคนทำเยอะแยะ
ก็ใช่แต่ว่ามันไม่มีใครควบคุมมันไม่มีการควบคุมอะไรเลยพี่ไม่มีกฎหมายมาควบคุมอะไรเลย
อ๋อ อ่าแต่จริงๆอันนี้พี่ขอโทษพี่ขอถามแบบไม่รู้แต่ OnlyFans เนี่ยจริงๆมันเป็นแบบว่าแพลตฟอร์มของเมืองนอกป่ะ
อืม เป็นแพลตฟอร์มเมืองนอกค่ะแล้วก็ main หลักของมันคือมันไม่ได้ทำมาเพื่อแบบเพื่อสื่อ
อืม
สื่อแบบเซ็กส์โดยโดยโดยเฉพาะเขาจะทำแบบว่าให้คนมาแชร์ไลฟ์สไตล์ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรจะเป็นนักร้องคุณก็สามารถมาแชร์
อ่า
trick การร้องเพลงได้หรือคุณจะทำอาหารก็ได้แล้วแต่แต่ว่าคนเขาใช้ในจุดของการ
อืม อ๋อ
subscribe พวกเนี้ย
อืม
ไปทำเรื่องเซ็กส์
อ่า
มากกว่ามันก็เลยดังมาเพราะตรงนี้
อืม อ่า อ๋อคนก็เลยแบบว่าคิดว่า OnlyFans เนี่ยเป็นแบบว่าเรื่องเซ็กอย่างเดียว
ใช่ เอาจริงๆเว็บ OnlyFans ไม่ใช่ไม่ใช่เว็บโป๊นะคะ <laughs> มันเป็นเว็บเหมือน Facebook เหมือน Instagram อะไรใช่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 แต่จุดประสงค์หลักคือเขาไม่ได้ทำมาเพื่อแบบแชร์เซ็กเซ็กเทปอะไรพวกนี้
จริงเหรอ อ๋อ แต่แต่แต่ว่าอันนี้พี่ขอถามอีกทีหนึ่งแล้ว OnlyFans ในต่างประเทศเนี่ยถูกกฎหมายหมดไหม
แค่บางประเทศพี่บางประเทศก็ยอมให้ถ่ายได้ไม่มีปัญหาอะไรอย่างเนเธอร์แลนด์หรือว่า
อ่า
เอ่ออังกฤษกวางก็ไม่เห็นไม่มีปัญหาแต่ว่าในบางประเทศแต่แปลก OnlyFans ผิดกฎหมายในญี่ปุ่น
อ่ะแต่ญี่ปุ่นเขามี เอ วี ไม่ใช่เหรอ
แต่เขาต้องทำในอุตสาหกรรมหนังของเขาพี่เขาต้องคุณต้องคุณต้องอยู่กับเอเจนซี่คุณต้องมีค่ายคุณจะอยู่ดีๆคุณจะทำเองไม่ได้
เอาเหรอ อ๋อทำเองไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่ถ้าเกิดพี่นะไม่ได้เป็นแบบว่าดารานะพี่ก็อยากทำนะ OnlyFans
จริงเหรอพี่
เออพี่ชอบดูเดี๋ยวลองพี่โรคจิต
พี่ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าโรคจิตเขาเรียกเป็นความชอบคนเรามันต้องปลดปล่อยพี่คนเรามันต้องมีสื่อสิ่งนี้ไว้เพื่อให้เราปลดปล่อยแบบใช่ไหม
ความชอบมันเนาะ เออ ถูกต้อง เขาก็จะมีเพราะว่าต้องบอกว่าคนพระเจ้าไม่ได้สร้างให้คนมีคู่ทุกคนนะ
ใช่
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
บางคนเขาไม่มีคู่อ่ะถูกป่ะน้องไม่มีคู่อ่ะแล้วไม่มีแฟนอ่ะ
แล้วมันจะไประบายกับใคร
เออ
มันจะไปลงที่ไหน
ถูกป่ะ แล้วไปจินตนาการอย่างเดียวอ่ะไอ้เหี้ยมันคิดไม่ออกนะบางทีมันตันนะ
อืม อาใช่
ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยบางคนก็บอกว่าเอออย่างเรื่อง sex worker หรือ sex creator ที่แบบไทยไม่ถูกกฎหมายในตอนนี้บางคนก็คิดว่าเออมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเพื่อรักษาศีลธรรมอันดีงามในประเทศไทยแต่หนูว่ายังไงมันก็ควรมีแล้วมันเป็นพื้นฐานของมนุษย์ที่มันควรจะต้องได้
เหรอ อ่า
อย่างเรื่องอ่าอย่าง sex creator หรือหนังโป๊อย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเราไม่ได้ดูแล้วเรามันอยู่ในหัวเราอะพี่
อืม
เราไม่มีที่ระบายมันอาจจะไปลงเอยด้วยการแบบปลดปล่อยแบบผิดๆใช่
อ่า ข่มขืน อ่า
มันจะไประบายออกแบบผิดๆมันต้องมาคู่กันถ้ามีสื่อหนังโป๊ถูกกฎหมายแล้วก็ควรจะ
อ่า
sex creator ควรถูกเออ
อืม
sex worker ควรจะถูกกฎหมายด้วย
มันต้องไปร้องเรียนหน่วยไหนอันนี้เดี๋ยวพี่จะไปเองเดี๋ยวลอง
พี่
พี่จะไปเองน้องพี่จะไปทำเพื่อนน้องเลย
<laughs> ไม่หนูคิดว่า
มันต้องไปทางไหนน้องบอกพี่เลยพี่กับโกบอยครับ พี่กับโกบอยจะไปร้องเรียน
<laughs> เอาจริงๆเอาจริงๆเรา
เรื่องนี้ ไอ้สัตว์สรุปกูโดนด่าอีก
เอาจริงเรามีการเรามีการทำเรื่องนี้กันมาแล้วนะพี่ในการแบบว่าเรียกร้องให้หนังโป๊ถูกกฎหมายขึ้นมาแต่ว่า
อ๋อ
แรงสนับสนุนมันไม่พอคนลงชื่อมันไม่พอไม่เยอะพอที่จะ
เอาเหรอ
เพิ่มกฎหมายตัวนี้ขึ้นมาได้
อื
ใช
ม
่
แต่ขอบคุณน้องมากที่ยอมออกรายการนี่คือออกรายการครั้งแรกในรอบปีเลยป่ะ
โอ้ในรอบปีเลยพี่ตั้งแต่เกิดเรื่องตอนต้นปีหนูไม่ได้ไปออกกับใครเลยหนูไม่ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวหนูก็ไม่ให้สัมภาษณ์
คือตอน คือยังไงตอนนั้นมันเกิดเรื่องอะไรน้องเดียร์ลองพี่ไม่รู้เรื่องเลย
ก็ จริงๆหนูทำ OnlyFans ช่วงแรกอะก็มาแบบถ่ายเซ็กซี่น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบมีชุดบิกินี่นู่นนี่นั่นเซ็กซี่
อ่า อืมอืม
relate เซ็กซี่ปกติแต่พอถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากขยับงานเราให้มันแบบมีอะไรมากขึ้นแล้วเราเริ่มทำอะไรที่แบบว่ามันเริ่ม
อ่า อืม แท็กซี่ขึ้น
เออมันเริ่มมันเริ่มเป็นเรื่องเซ็กส์ขึ้นมาแล้วมันเลยเริ่มเป็นไวรัลตอนนั้นแล้วก็โหพี่คืนเดียวคือแบบทุกอย่างมันกระจายไปไวมากอะ
อ่า อ่า คนแชร์
ใช่ใช่ใช่แล้วคนเขาออกมาโอ้ยเดียลองทำอย่างเงี้ยเดียลองทำไอ้นี่ว่ะ
อ่า
เริ่มทำคลิปเนี้ยนะ
เออ
มันก็เลยเป็นข่าวไปทั่วเลยแล้วหนูมีที่เขาเรียกเรียนลองเดียลองสองไมค์
อ่า
เดียลองสองไมค์พี่รู้ไหม
อ่าพี่รู้
<laughs> พี่รู้ใช่ไหม
พี่รู้พี่ยอมรับพี่รู้เดี๋ยวลอง
เออแล้วคนก็แบบเฮ้ยทำแบบกับผู้ชายสองคนเลยเราบอกเฮ้ยไม่ใช่
พี่รู้ มันเป็นไมเป็นไมโครโฟนไม่เหรอไมปลอมเออไมปลอม
เป็นไม้ปลอมไม้ปลอมอันนึงอันนึงของจริงอันนึงของปลอม
อ่าไมปลอมคอนเทนต์อ่ามันคอนเทนต์
เออ อะไรอย่างงี้คนเขาก็พูดกันไปเรื่อยมันก็เป็นข่าวลือเราก็แบบโอ้ใจเสียเพราะว่ามันออกข่าวพี่มันออกข่าวแบบลุงสรยุทธ์ยังพูดถึงหนูอ่ะ
อ่า รอ
เออ
อ่ะพี่อยากรู้ปุ๊บจากที่ทำในแบบ OnlyFans พอข่าวกระจายไปทั่วประเทศ
อืม
กลายเป็นไวรัลแล้วตกใจไหม
ตกใจดิพี่ คือเราไม่คิดว่ามันเราคิดว่าเราทำในพื้นที่ของเราแล้ว
เออ
แล้วเราก็ไม่เคยแบบเอาไปลงในทวิตเตอร์เพราะทวิตเตอร์มันก็ยังแบบสาธารณะอยู่
อ่า
แต่ว่าประเด็นก็คือเราโดนเอาออกไปข้างนอก
แบบผิดลิขสิทธิ์อ่า
ใช่ ใจเราตอนนั้นเรารู้สึกว่าไม่เห็นมันไม่แฟร์กับเราเลย เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
อืม
แต่พอเวลาผ่านไปแล้วหนูก็เพิ่งมาคิดว่าเออสิ่งที่เราทำมันก็ไม่ถูกต้อง
อืม อ่าไอ้พวกดูดเนี่ยทำก็ซวย
ใช่
ใช่ปะล่ะที่
<laughs> อันนี้พี่ตอนแรกหนูโกรธนะว่าทำไมคนถึงแบบเฮ้ยดูดงานเราออกไป
แล้วมันเอาไปขายเอง
อ่ะใช่ใช่ใช่ไปขายราคาที่ถูกลง
อ่า รู้ไหมเหมือนรู้
พี่เป็นคนขายไหมเนี่ย
เหมือนรู้ไม่ได้
พี่เป็นคนขายไหมเนี่ย
ตอนจัดแล้วว่าพี่ศึกษาเรื่องนี้
อ๋อ
เออสมัครสมัครต้องทำยังไงบ้างพี่
มีบัตร ต้องมีบัตรเดบิตหรือไม่ก็บัตรเครดิตค่ะ
แล้วก็สนับสนุนน้อง
แล้วก็ใช่
อ้าว
เพราะว่า OnlyFans ถ้าจะจ่ายตังค์คุณต้องมีบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตเท่านั้น
อ๋อตัดทุกเดือน
ใช่ค่ะ
อ่าตัดทุกเดือนทุกเดือน
กูจะคุณโอนไม่ได้ คุณพร้อมเพย์ไม่ได้
อืม เอาสมมติสมมติถ้าเกิดแบบว่าพี่ไม่มีบัตรเครดิตแต่ว่าพี่บอกว่าเดี๋ยวลองพี่อยากสนับสนุนหนูนะ
อืม
ขอบัญชีพี่โอนให้
ได้ถ้าถ้าได้ถ้าถ้าเขาถ้า
ได้ไหม อ๋อโอเค
creator คนนั้นแบบสามารถที่จะมีเวลามาแบบ
มาคุยใช่ไหมอ๋อ
มาคุยได้ ซึ่งบางคนถ้าเยอะเกินไปก็เขาก็ไม่มีเวลามาทำเรื่องพวกนี้
แล้วตอนนั้นเป็นไงบ้างน้องร้องไห้ไหม
พี่พี่หนักมากเลยอ่ะ คนโทรหาหนูทั้งวันเลยทั้งนักข่าวทั้งพ่อแม่ หนูไม่รับสายใครเลย
อ๋อพ่อแม่ก็โทร
พ่อแม่ก็โทรค่ะ
อ้าวแล้วแล้วนี่พ่อแม่รู้ไหมตอนแรกอะ
รู้ค่ะ
แล้วเขาโทรมา
แต่ว่า โทรมาตอนแรกหนูไม่กล้ารับเพราะหนูกลัวกลัวว่าเขาจะด่า
อืม
หนูก็เลยรับสายแล้วเขาพูดมาคำหนึ่งบอกว่า ลูกโอเคไหม
อืม เออ
เขาถามว่าโอเคไหมเขาไม่ด่าหนูสักคำหนูร้องไห้โฮแล้วหนูบอกหนูขอโทษนะหนูขอโทษ
ดีมาก เออ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องอยู่ข้างลูกอะนะ
ใช่เขาไม่เคยด่าไม่เคยด่าไม่เคยว่าหนูซ้ำบอกเหนื่อยไหมลูกโอเคไหมถ้าไม่ไหวก็มาบ้านเรานะ
ใช่ไหมล่ะ เออ อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แต่สำหรับพี่นะพี่ว่าถ้าเกิดทำอะไรแล้วไม่แบบว่าไม่ทำร้ายคนอื่นทำไปเถอะถ้าสำหรับพี่นะทำอะไรที่ไม่ได้ไปเดือดร้อนใครอะไม่ได้ไปทำร้ายใครอะใช่ป่ะ
ใช่พี่
เออ
มัน
ไปฆ่าใครล่ะไอ้เหี้ย
หนูให้ความสุขคนอื่นนะ
ใช่ไงมึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องดู
พี่เชื่อป่ะว่าหนูอะคุยกับเอ่อหนูตอบ ดี เอ็ม ค่อนข้างบ่อยนะ
อืม
คนที่มาคุยกับหนูแบบซับแล้วก็อยากคุยด้วยอะไรเงี้ยหนูได้
อืม
เราเราไม่ใช่แค่แบบเขาไม่ได้แค่เข้ามาดูคลิปเราแล้วก็ชักออกแล้วก็จบไปเขามาคุยเรื่องปัญหาชีวิต
อ่า อืม
แบบแชร์ปัญหาของเขาแล้วเรารับฟังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้รู้ว่าเออมันมีอะไรแบบนี้อยู่ด้วยแบบเออบางทีเขาก็แค่ต้องการคนรับฟังสักคน
อ่าฮะ อืม
หรือแม้บางคนแบบมาพูดถึงเรื่องที่แบบรสนิยมของเขาว่าเนี่ยเขาว่าชอบแบบส่งส่งรูปไอ้น้องของเขาน่ะน้องชายเขาน่ะ
อืม อ่า ไปให้ผู้หญิง
อ่าไม่ใช่ผู้หญิงเขาชอบมากเลยเขาชอบมากแล้วบอกว่าพอแบบชอบส่งไปให้ดาราชอบส่งไปให้คนดัง
<laughs> เออ เออ
เขาบอกแต่พอมีหนูมาทำอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะเลิกทำแล้วพอเขามีหนูมาทำเดี๋ยวเขาส่งให้หนูแทนเพราะหนูเปิดรับหนู
อ่า อ่า
consent ที่จะรับเขาไง
อ่า
เขาก็เลยแบบมาส่งให้หนูแทนแล้วบอกเออดีนะ
อ่า
ฉันจะได้ไม่ต้องไปคุกคามใครแล้ว
อ่าแล้วมีแฟนแฟนคลับมาส่งอย่างนี้กับน้องเยอะไหมเยอะไหมแล้วมีอ่ะพี่ขอโทษนะแล้วมีแฟนคลับมาปรึกษาปัญหาน้องเยอะไหม
เยอะเยอะ เยอะค่ะส่วนมากปัญหาแบบเรื่องเซ็กแบบจะทำยังไงให้ผู้หญิงแบบมีความสุขจะทำยังไงให้ผู้หญิงแบบเอ้ยถึงได้วายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากรู้ในหมู่ผู้หญิงว่าชอบแบบไหนต้องทำยังไงให้แฟน
อ่า เออเออ อ่าฮะ อ่า
happy
อ่าบางทีผมพาน้องเลมาออกหรือว่าพาอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ผมแบบว่ารู้มาก็คือเฮ้ยแฟนคลับเขานอกจากผู้ชายแล้วเนี่ยผู้หญิงก็เป็นแฟนคลับเขา
อืม ผู้หญิงเยอะค่ะผู้หญิงเพื่อนค่ะผู้หญิงเยอะ
ใช่ แล้วน้องก็มีแฟนคลับผู้หญิงเยอะพี่เห็นแล้ว
มีค่ะมีค่ะ
ใช่ไหม
ส่วนมากก็จะเข้าแบบเอ้ยชอบหุ่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เข้ามาพูดคุยด้วยหรือมามาเข้ามาคุยเพราะว่าชอบแฟนเรา <laughs> แบบปลื้มปลื้มแฟนเราใช่ปลื้มแฟนเราอันนั้นก็มี
อ่า อ่า ชอบแฟนน้อง แต่แฟนน้องขอโทษนะเมื่อก่อนเขาอ้วนไม่เหรอ
ใช่พี่
ทำไมตอนนี้เขาผอมอ่ะ
อ่าลดน้ำหนักลงมาค่ะเพราะว่าเป็นโรคเกาต์คือก็เลยต้องต้องลดน้ำหนักไม่งั้นจะมีปัญหากับข้อใช่แต่เขาเก่งมากเลยนะเขาเก่งมากเลย
อ๋อ นึกว่าเป็นในไปในไปในที่แรกดูดกัญชาเยอะไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยวก็ช่วยนิดนึงแต่ก็คงไม่ได้ลดขนาดนั้น
เออเออ
แล้วคนแม่งชอบคิดว่าแบบหนูเปลี่ยนแฟนตลอดหนูบอกเปล่าแฟนคนเดิมนี่แหละ <laughs> นานนาน
น้องแล้วงี้พี่ถามได้ไหมแล้วทำไมเหตุผลที่น้องมาทำ OnlyFans ครั้งแรกเนี่ยพี่อยากรู้
หนูแค่เป็นคนชอบทำอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆพี่ชีวิตหนูว่าแต่ละปีอาชีพหนูไม่ซ้ำเลยนะ
เออ
จะเป็นนักร้องช่วงแรกเป็นนักร้อง
อืม
ปีต่อมาเป็นนักแสดงละครเวทีแสดงอยู่สองสามเรื่อง
ออก ออกไปเล่นละครเวทีมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะอยู่ที่รัชดาลัย
แล้วก็
ไปเป็นอ่านักเขียนเพจอ่าชื่อเพจบันทึกจากฉันเองแบบว่าแชร์เรื่องราวความรัก
อืม
คนก็ติดตามเยอะนะเจ็ดแสนแปดแสนแต่ว่าทำ
โอ้ยก็เยอะนะ
ทำไปสักปีสองปีก็เริ่มเบื่ออีกแล้วก็เลยไป stream
อ่า
เป็นสตรีมเมอร์เล่นเกมใช่ค่ะ
stream เกมเหรอเนาะ อ่า
โอ๊ยไม่หนูขาดไปอีกอย่างหนึ่งเพจยิ้มอ่อน
ทำอะไรมาก่อน ยิ้มอ่อนคืออะไรจ๊ะ
เป็นเพจวาดรูปค่ะแบบว่าทะลึ่งทะลึ่งนิดๆแต่ว่าจะเป็นแบบเน้นสีโทนพาสเทล
อ่า
การ์ตูนยิ้มอ่อนดังอยู่ช่วงหนึ่ง
เออโอ้ทำเยอะนะหลายอย่างนะ
ใช่แต่ตอน ทำเยอะหนูทำเยอะทำเยอะ
น้องเดียร์ลอง เสร็จแล้วปุ๊บ
นี่แหละค่ะ OnlyFans
โอ OnlyFans แล้วแล้วตอนทำ OnlyFans ตอนนั้นปรึกษาแฟนไหมน้อง
ปรึกษาซึ่งแฟนแฟนหนู support ทุกอย่างเลย
อืม
support ทุกอย่างแบบอยากอยากทำอยากทำมันทำได้เขาจะคอยสนับสนุน
เออคนอยากทำเนี่ยคือน้องหรือคือแฟน
หนูหนูเนี่ยอยากทำหนูว่าอยากทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดมาสักครั้งหนึ่งอยากลองเป็นดาวโป๊อยากลองเป็นดาวโป๊
อ๋อหนูอยากทำเอง น้อง น้อง น้องน่าจะเป็นคนแรกๆเลยป่ะ
หนูที่ทำ OnlyFans อะนะไม่ใช่คนแรกๆพี่แต่เป็นคนที่พอจะมี
ใช่ไหม
follower เยอะแล้วมาลองมาทำว่าพูดง่ายๆเหมือนเป็นคนดังพอประมาณแล้วมาทำ
เออ
OnlyFans เนี้ย
อ่า
อ่ะใช่
อ่าโอ้แต่
หนูน่าจะเป็นคนแรก
แต่น้องก็เฟี้ยวอยู่นะ เนอะอยากลองเป็นดาวโป๊น้องพูดเองเฟี้ยว
หนูอยากลองเป็นดาวโป๊สักครั้งหนึ่งคือแบบแบบว่าเหมือนเราแบบสาวเพย์บอยสาวเพย์บอยอะไรอย่างเงี้ย
เออเฟี้ยว อ่า
เท่นะเว้ยสักครั้งในชีวิตได้เป็น
จริงๆแล้วอะคนที่ไปทำอะแต่พอชีวิตจริงอะเขาก็ไม่ได้เซ็กซี่เขาก็ไม่ได้โป๊เยอะนะ
ไม่นะจุดมากไม่แต่ว่าก็มีบ้างบางคนก็เขาก็แบบเป็นแนวของเขาจริงๆจะสองปีแล้วค่ะ
ทำมากี่ปีแล้วจ้าน้อง แล้วสองปีแล้วพอไปอยู่เมืองนอกเนี่ยรู้สึกสบายใจขึ้นไหม
สบายใจขึ้นไหมก็รู้สึกสบายใจขึ้นค่ะรู้สึกดีขึ้นเพราะว่าช่วงแรกๆที่ไออย่างที่ต้นปีที่หนูโดนไปหนูค่อนข้าง panic อยู่นิดนึงแบบคนแบบมองเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราจะคิดว่าแบบเฮ้ยเขาคิดเขากำลังแบบคิดอะไรอยู่หรือเปล่าเขากำลังด่าเราอยู่หรือเปล่าหนูเป็นอย่างนั้นเลยนะ
อืม อ๋อ อ๋อเวลาเดินออกไปข้างนอกใช่ปะ
อ่ะใช่ใช่ใช่ไปตามห้างไปตามอะไรอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบหนูคิดว่าเขากำลังด่าหนูอยู่หนู
อ๋อ เออ พี่เคยเป็นเวลาเหมือนทัวร์ลงอะนะเวลาทัวร์ทัวร์ลงใช่ปะน้ำมันน้ำมันน้ำมันก็จะแบบว่า
พี่ หนูเข้าใจ
อ่าแบบไอ้เหี้ยมึงมองกูมึงคือคนที่ด่ากูปะวะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เออใช่
แล้วก็ไม่อยากมองหน้าใครเลยอะไม่อยากถ่ายรูปกับใครไม่อยากอะไรทั้งนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่ คือไม่รู้เขามาเข้ามาเพื่ออะไรหรือจะถ่ายหนูคิดถึงขนาดว่าคนที่เข้ามาถ่ายรูปหนูแล้วเขาจะไปด่าทีหลังอีกหนูคิดถึงขนาดนั้นเลยเนาะ
อ๋อ
เป็นขนาดนั้นเลยแล้วแบบ
แล้วน้องทำไมอะทีนี้
หนู ไปอยู่ในเนเธอร์แลนด์ประมาณสามเดือนค่ะ
เออ
แล้วก็กลับมาแล้วก็ทำเรื่องไปเรียนต่อ
อ่าฮะแล้ว
ใช่
ที่ไปสามเดือนคืออะไรพักใจด้วย
พักใจ
แล้วมันช่วยได้
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้แล้วก็
ดีอะไรมันเนาะ
social detox ก็คือไม่เล่นโทรไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์ไม่เล่น Facebook ไม่เล่นอะไรเลย
อ๋อไม่เล่น โหโซเชียลนี่จริงๆแม่งก็แบบว่าผลเสียนะทั้งดีทั้งเสียนะ
ทั้งดีทั้งเสียค่ะ แต่ถ้าเราเรารับมือได้มันก็โอเค
อืม แล้วตอนนี้ภูมิคุ้มกันเป็นไงบ้างน้องจิตใจเข้มแข็งขึ้นเยอะไหม
โอ้ยโอ้ยแข็งแกร่งขึ้นเยอะ <laughs>
เออเพราะอะไรถึงแข็งแกร่งขึ้นเยอะ
อาจจะเพราะว่าเรายอมรับความจริงมากขึ้นว่าเออสิ่งที่เราทำมันผิดมันผิดจริงๆ
อ่า อ๋อน้องก็ยอมรับว่ามันมันผิด
มันผิดค่ะหนูยอมรับว่าหนูผิดหนูถึงไปทำหนูถึงได้ไปอยู่ที่อื่นเพราะว่าหนูจะได้ทำงานของหนูได้อย่าง
อ๋ออ๋อ
ต่อไปเพราะว่าถ้าหนูยังอยู่ที่ไทยทำในไทยหนูก็จะรู้สึกผิดไปตลอดแล้วหนูก็จะ
อืม อืม
ปล่อยวางไม่ได้มันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอด
อ๋อเพราะว่าในไทยยังไม่ถูกกฎหมายเนาะ
ใช่ค่ะ
เออก็เลยไปอยู่นู่นก็เลยแบบว่า
ก็เลยไปอยู่นู่นแล้วก็หาโอกาสเรียนต่อแล้วก็หาความรู้ให้ตัวเองหนูอยากพูดภาษาอังกฤษให้ได้ด้วยพี่
อ่า แล้วตอนนี้น้องพูดได้ป่ะ Can you speak English เดียร์ลอง
A little bit <laughs> หนูก็ a little bit ได้แหละพี่นะ <laughs> เว้ยพี่แต่หนูเห็นเทปพี่พี่พูดเก่งนะเว้ย
พี่ก็พูดไม่เป็น เดียร์ลอง พี่พี่พูดไม่เป็นน้อง
จะพี่พี่ตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นไม่คือพี่ตื่นเต้นคือพี่เรายอมรับว่าเลสวยด้วยแล้วพี่ก็ตื่นเต้น
<laughs> หนูเข้าใจ
พี่ก็ตื่นเต้นแล้วพี่ก็แบบว่าเจอเขาครั้งแรกด้วยแล้วพอเจอตัวจริงสวย
สวยน่ารัก
คือพี่ดูในตอนแรกพี่ก็คิดว่าตัวจริงนึกว่าเขาจะดูโตพี่นึกว่าเขาจะต้องแบบว่าดูเป็นผู้ใหญ่อะ
แบบว่ายุโรปหน่อยนะยุโรปหน่อยอ่าอ่าอ่า
อ่ายุโรปหน่อยดูแบบทรงฝรั่งอะ พอตัวจริงมันสาวญี่ปุ่นเลย
สาวสาวสาวไทยหรือตัวเล็ก
ตัวเล็กนิดเดียวแล้วยิ้มเก่งแล้วไม่แบบไอ้เหี้ยกูยังไง
เว้ยพี่ จริงๆตอนที่หนูตอนที่หนูหนีไปเนเธอร์แลนด์นะเขาก็ชวนหนูไปเจอนะแต่หนูไม่ไปเพราะว่าหนูพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หนูเลยไม่ไปหาเขา
กูยังไง อ่า เอ้าแต่เห็นถ่ายรูปคู่กันนี่
ไม่อันนั้นคือรอบสองที่เขาชวนหนู
ใหญ่เล่าเลย
หนูหนูเลยแบบหนูก็เลยแบบเออค่าครั้งนี้หนูไม่ไปหาเขาเขาด่าหนูแน่หนู <laughs> หนูเลยแบบอ่ะไหนๆแล้วไปเรียนภาษาอังกฤษสักหน่อยไป
อ่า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  อ่า
เออก็เลยโอเค
แล้วตอนหนูเจอเลยก็พูดภาษาอังกฤษยัง
ภาษาอังกฤษพี่ก็ก็คุยกันได้นะอาจจะอาจจะไม่ได้ถูกเกมงงเกมมาบ้างแต่ว่ามัน
อ่า first time before you go to uh, Netherlands
ก็คุยกันได้ อือหือ
how about your English language เดียร์ลอง
No, actually, actually, I now I'm a uh, I'm a student in U K in London.
อ่าฮะ
Yes, but sometimes I go to uh, Amsterdam for vacation.
อ่าฮะ
Yes, so I met her. I met I met Ray there.
อ่าฮะ
Yes.
And in Thailand fan club ninety percent
Mm-hmm.
want you collaboration
<laughs>
with Lely Blake.
Oh, okay. Do, do you want it? You want to see me
I want, yeah, I want, I I
and Ray collab together, right?
yeah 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 when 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 เดียร์
Uh,
ลอง when
oh no, I don't know. I I, I didn't talk about it with her.
when
<laughs> Maybe ne- next year.
ฮะ
Maybe next year.
Next year?
Yeah, next year.
Today?
No, not today.
No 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 not not today today Ray Ray come to my house.
<laughs> Oh, ah,
Ray come to my house. I want you meet Ray and talk about collab.
okay.
เออ
Oh my God. Oh, okay. I I will ask her.
I'm very envy. <laughs>
Oh.
พี่เอาจริงเหรอ หนูเห็นเทปพี่หนูเห็นพี่
เออ
mention เรื่องหนูแล้วแบบว่าหนูหนูยังไม่ได้คุยกับเขาเลยหนูไม่ได้ถามเขาเลยเรื่องเนี้ย
ใช่ ไม่ใช่ใช่ไม่ตอนแรกอ่ะเขาพี่
หนูไม่คิดว่าจะตอบงั้นด้วย
พี่เห็นน้องถ่ายรูปคู่เขา
อ่า
แล้วคนไปแชร์เยอะเห็นแบบกระทู้อะไรเงี้ยเขาเขาก็คิดว่าจะ collab กันหรือเปล่า
อืม
เดียร์ลองกับเรลูเบค
อืม
จะมี collab กันหรือเปล่าเคยคุยกันบ้างไหมเรื่องนี้
ไม่เคยค่ะ
เอ้าแล้วพี่คุยกับเขาวันนั้นเขาบอกว่าไม่แน่
หนูถึงตกใจว่ามันเขาตอบอย่างนั้นหนูก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เออ เออเขาบอกว่าไม่แน่นี่ ไม่แน่นี่เขาบอกอะ
ก็ไม่ไม่ไม่แน่จริงๆนะที่หนูคิดไว้อะขอแค่ได้ถ่ายรูปด้วยกันสักเซตหนูว่าดีใจแล้ว
พี่ขอถ่ายรูปกับน้องกับเรลูเบคได้ไหม
ได้ดิพี่
พี่อยู่ตรงกลางอะพี่เท่เลยอะ
ได้ดิโอ้
พี่เท่เลยอะเป็นรายการแรกด้วยที่มีน้องกับเรลูเบคกันมาออกอะพี่เท่เลยพี่แอคเลยอะ ไม่แล้วน้องอยู่อังกฤษอยู่คนเดียวมีคนมาจีบน้องบ้างไหม
ไม่มีไม่มีพี่ไม่มีเลยเพราะว่าหนูแบบหนูแต่งหนูอยู่นู่นหนูแต่งตัวแบบเนิร์ดมากใส่แว่นใส่สึคือมันหนาวเราแต่งตัวอะไรไม่ได้ค่อยเยอะหรอก
ไม่ จริงๆคือน้องใส่แว่นเนี่ยคือเป็นสไตล์น้องหรือว่า
หนูใส่ตาสั้นค่ะหนูใส่ตาสั้นเก้าร้อยพี่
เอาเหรอ
จะบอดอยู่แล้วเนี่ย
แล้วถ้าถอดมองมองเห็นไหม
ไม่เห็นค่ะ
แต่
เลอ
แต่ว่าพี่คุยกับก้อยก้อยเขาชอบน้องใส่แว่น
อะไร
เออก้อยชอบน้องใส่แว่นแต่พี่เห็นน้องเวลาถอดแว่นก็สวย
แต่หนูไม่ค่อยมั่นใจหนูรู้สึกว่าแต่
ถอดแว่นก็สวยน้องอะพี่เห็นนะใส่แบบว่าคอนแทคอะ
อ่าหนูว่าเดี๋ยวหนูคงไปทำเลสิกแล้วเพราะว่ามันจะไม่ดีในอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยทำ
ก็สวยนะ เออ อ่ะโอเคไป ถือว่าสนุกสนานนะ
ไปหาเลใช่ไหม
น้องนะเดี๋ยวพาน้องไปหาเลเอเวกก่อน
โอ้ยตื่นเต้น
แล้วน้องทำไหม ยูทูบอะฝากไว้นะ
หนูว่าเดี๋ยวจะกลับมาทำอยู่ค่ะ
เออทำที่
ได้ค่ะแบบว่าอยู่ชีวิตในอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าจะลองดู
เออ แล้วน้องจะอยู่อังกฤษอีกนานไหม
จนถึงอู้สิ้นปีเลยค่ะนู่นสิ้นปีนู่น
ตอนนี้ก็กลายเป็นจบโทเลย
อ่ะอันนี้หนูเรียนภาษาเฉยๆค่ะเรียนภาษาเพื่อที่ว่าพอหนูพูดภาษาอังกฤษได้แล้วหนูจะไปอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ต่อแล้วก็เรียนมหาลัย
อ๋อเอาภาษา อ๋อแสดงว่าบ้านคือแบบว่าต่อจากนี้ไปคือน้องอยากไปอยู่ใช้ชีวิตที่ฮอลแลนด์เลยแต่ฮอลแลนด์เดินแล้วแบบว่ากลิ่นฟุ้งทั้งเมืองเลยป่ะ
ใช่ค่ะใช่ อุ้ยพี่มันก็ไม่แค่อัมสเตอร์ดัมแหละ
ใช่ไหมในอัมสเตอร์ดัมมาพี่เดินแล้วแบบโอ้โห
ใช่
งงเลย
<laughs> นี่เรียนมาแล้วเหรอ
อ่ะ
เรียนมาแล้วเหรอ
มาแล้วเลย
วันนี้ก็เลย
มาแล้วนี่อ่ะไปเออแล้วน้องน้องดื่มปะดื่มปะ
อย่าให้หนูเมา
<laughs> ถ้าเมาแล้วเป็นไงเดี๋ยวจะโดนโป้ง
พี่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 จะไม่คบหนูเลย
เหรอ
<laughs> พี่ไม่คบเลย
โอเคจ้าโอเคมา
ขอบคุณมากนะคะ
จ้าน้องจ้า
ค่ะ